โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Slam Dunk นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่ เคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เมื่อ นานมาแล้วนะครับ เป็นปีเลยนะครับ จนตอนนี้นะครับ บางคนนะครับเลิกเล่นกันไปเยอะมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาดูว่าณ ตัวเกมตอนปัจจุบันนะครับ เป็นยังไงบ้าง ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นนี่แหละ ก็ ไม่เก่งเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป เล่นกันเลยนะครับ เป็นโหมดแรงเดียวอ่ะ แรงเกมนะครับ ผมก็อยู่แรงที่กากมากนะครับ <laughs> แรงบอล <laughs> ชมรมดาวรุ่ง ว่าทำไมมันพูดยากวะ นี่นะครับ หน้าต่างตัวเกม ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปจากตอนนั้นแค่ไหนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเคยฮิตช่วงหนึ่ง เราเล่นตัวนี้ครับผม โอเค ผมก็เลือกตัวเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างเลือกตัวก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีผู้เล่นอยู่ประมาณ1 ล้านคนโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ถ้าใครคิดถึงหรือว่าเห็นว่าตัวเกมน่าสนใจนะครับ ก็ลองมาเล่นได้นะครับ ผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่เล่นทันกันหมดนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลย เริ่มเกมพอดี ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 3 สัปดาห์แล้ว ก็กลับมาลงนะครับ ช่วงนี้ก็ ติดเรียนครับผม แต่ว่าตอน 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ ผมได้ไป stream ใน แอปตอตอนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ว่า ตอตอคืออะไรนะครับ TT นั่นแหละตอตอ โอเค น่าจะพูดไม่ได้ น่าจะผิดกฎแล้วมั้ง ผมไม่มั่นใจ TikTok นั่นแหละ <laughs> ไม่น่าผิดหรอกมั้ง โอ้ย มันเอาไปได้ปะ นี่ครับ ตัวเกมครับ ก็น่าเล่นเหมือนเดิมนะ เป็นตัวการ์ตูน อุ้ย เชื่อ กูเจอคนจริงว่ะ นี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้ เฮ้ย เอ้ย ผมดังได้ ผมดังได้ สวย สวยครับ สวย สวย เฮ้ย สติล อุ้ย เราเจอคนโหดทุกคน คือผมเจอแต่บอทมาตลอด แต่ ตอนนี้ผมไม่เจอบอทละ ผมส่งบ้าง ส่งบ้าง เดี๋ยวเพื่อนอันนี้ เดี๋ยวเพื่อนด่า อ๋อยืนนิ่ง ยืนนิ่งสวย ผมขอดีอย่างเงี้ย ผมขอเลย เฮ้ย บล็อกเหรอ บล็อกเก่งว่ะ อ๋อให้นั่นยืนนิ่ง ยืนนิ่ง ยืนนิ่ง ยืนนิ่งก็เสร็จดีเออ เอ้ยเว้ยผมดังเลยผมดังเลยผมไม่สน ผมไม่ส่งให้เพื่อนด้วยเอาดิ สวย เอ้ย ส่ง สวยไหมเข้าไหม มันได้ครับทุกคน สวยสวย เอ้ยโอ้โห ตัวผมเพื่อนบอกน่าจะเป็นตัวที่เล่นวงในตัวสองแต้ม อ่ะสวย เจออันติผม <laughs> สวยจ้าสวยจ้า ตัวผมยิง3แต้มไม่ได้มั้ง เอ้ยโอ้โหให้ไปให้ไปโอ้แต้มตามมาติดๆครับทุกคน ได้ป่ะเพื่อน รบกวนรุนแรง สวยสวยสวยผมได้ผมได้ เข้าไหมไม่เข้าอ่ะ ใครวะใครได้วะ สวยสวย เพื่อนสวยครับ นี่มีการหยอก อ๋อเข้าอยู่ดีเข้าอยู่ดี ตอนนี้แต้มเรานำนะครับเป็น10-6ตัวเกมก็มีประมาณนี้แหละ ก็อยากให้ทุกคนลองมาเล่นกันเองนะครับมันสนุกนะมันสนุก โอ้ย มันจะตามทันแล้วทุกคน โอ้ย rebound โอ้ ulti ดัง มันนำว่ะเอ้ยไม่เท่ากัน ใครจะบล็อกได้ใครจะบล็อกได้ ผมหลบไงผมหลบ สวยสวย ส่งบ้างผมส่งบ้างครับ เอ้ยเพื่อนส่งมาให้ทางนี้ก็สวยดีครับ ขอบคุณมากนะเพื่อน ไอ้นี่มันยืนนิ่งแล้วส่งมาให้มันเพื่ออะไรฮะ ผมไม่เข้าใจ อันติมาอีกแล้ว อันติมาทีไรเรากดได้นะตรงขวามือเราเนี่ยอยู่ข้างบนมีข้างบนมันจะเต็มร้อย อันติได้ก็คือการันตีเลยมั้ง เฮ้ยวิ่ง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  เอ้ยสวยสวย ผมนี่มันผู้เล่นพรสวรรค์จริงๆ โอ้โห คือมันไม่อยากเล่นกันแล้วว่าเพื่อนมันออกอะ ไม่รู้จะสู้ยังไงอะ ส่งบอลนะอ่ะส่ง ได้ไหมเพื่อน สวยสวย สวยผมได้ดังอีกแล้วสุดยอด เฉิดฉายเฉิดฉาย เฮ้ยเพื่อนขอ มันติรอบที่3 ชนะละชนะละผมชนะ ทุกคนตัวเกมก็มีประมาณนี้นะครับอยากให้เรามาโหลดเล่นเอง สนุกกว่าดูแน่นอนนะครับผมถ้าใครแบบเป็นแฟนบาสอะไรเงี้ย สวย เวลาเหลือ1วิจบแล้วครับผมมีประมาณนี้นะครับ นี่ <laughs> หน้ามันโคตรกวนเลย โอเคเดี๋ยวพาไปดูต่างๆภายในเมนูต่างๆภายในเกมนะครับ เดี๋ยวเราได้ M เราได้ M โอเคมาครับผม ระบบชมรมเปิดระบบชมรมแล้วทีนี้คุณจะได้พบ กับเพื่อนๆที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ชมรมเรากดดิคืออะไรอ๋อเป็นกิลด์นะครับ โอเคก็อันนี้เป็นหน้าต่างโปรไฟล์เรานะครับก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้ สามารถเลือกรูปได้เลยครับว่าจะ เอารูปไหนอะไรยังไงนะมีกรอบด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนภาพตรงนี้ได้นะครับ นี่เป็นฉายา อันนี้มีแรงค์อันนี้เป็นสถิติการเล่นของเรานะครับประวัติการเล่น ก็เป็นตัวที่ใช้บ่อยครับผม แล้วก็ ตรงนี้เป็นโหมดต่อสู้นะครับเป็นภาษาไทยทุกคนดูง่ายอยู่แล้ว อันนี้เป็นครึ่งสนาม 3-3 โหมดบันเทิงแมตช์เกมเดี่ยวสร้างห้องนะครับสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็ มีพวกอีเวนต์ต่างๆครับผม นี่เป็นพาสนะ โอเค นี่สามารถไปรับได้ครับผม ครับ ก็ได้โชโฮคุแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมารับอีเวนต์อะไรพวกเนี้ย ก็ไปรับของกันได้ ของเป็นของฟรีนะครับ ไปรับอะไรอย่างนี้นะ โอเค ก็อันนี้เป็นผู้เล่นของเราที่มีอยู่นะครับผม ก็เป็นทีมอื่นเนาะ ก็อยากให้มาเล่นเยอะๆนะครับ มันก็เกมก็จะได้พัฒนาไปมากกว่านี้นะครับ สนุกแล้วสนุกอีกอ่ะ แต่มันก็คุณภาพอยู่แล้วเนาะ ก็มารับของอะไรกันนะครับ มีให้กดรับเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าทุกคนเข้ามาเล่นเนี่ย ตรงนี้ก็มีอีกแล้ว เห็นไหม เป็นรับวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4เน็ตผมไม่ดี แล้วก็รับอันนี้ได้อีก ก็ โหมดเดียวนะครับ อันนี้เป็นด่านในเนื้อเรื่องใช่ไหม นี่เป็นเนื้อเรื่องเนาะ อันนี้เป็นการฝึกซ้อมด่านย่อยโหมด AI นะครับ นี่เป็นแรงค์นะครับ แรงค์ทีมก็เล่นกับเพื่อน3คนได้ แล้วก็มีแข่งขันตรงนี้คืออะไรวะ ทางการลีก อ๋อ นี่น่าจะเป็นพวกทัวร์นาเมนต์นะครับ ส่วนตัวชมรมลีกอะไรอย่างนี้ แข่งกิลอะไรประมาณนี้ ประชันกิลไหม ผมไม่แน่ใจนะครับ ใครแน่ใจก็ พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้ โอเค ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าใครอยากโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็หรือใครอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอะไรก็ บอกนะครับผม โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผม